สืบสานสืบทอดต่อยอดบุญสร้างบารมี ขอเชิญร่วมฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดหนองชุมเห็ด ตำบลพลวงสองนาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี กำหนดการในงานพิธี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ เวลา สิบนาฬิกา เทศพระคาถาพัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนา พระเวสสันดรชาดกตั้งแต่กันที่หนึ่งถึงกันที่ สิบสาม จนจบเนื้อเรื่อง
ฝ่ายนี้ ฤาษี ราชาก็จึงได้ตรัสองค์กา ขึ้นทันใดนั้นจำเราเนี่ยจะตรัส เนประพาสบางดับโศกของนาง ให้เสื่อมหาย
ฉะนั้นทางวัดหนองชุมเห็ดจึงขอเจริญพรเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกโดยพร้อมเพรียงกันติดต่อสอบถามได้ที่พระบุญลือกิติปาโลรักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองชุมเห็ดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หก สอง